อ่ะทีนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันก็คือ ถ้าเราไม่ผสมเกสรเนี่ย ดอกของเขาเนี่ยมันจะติดเป็นฝักไหม อ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างจากต้นนี้แล้วกันนะครับ ต้นนี้ อ่า ฝักเก่าๆของเขาเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยคือติดแล้วนะครับ อันนี้ก็ก็น่าจะติดเหมือนกัน อันนี้ผมก็ผสมเองนะครับ ทีนี้มันจะมีฝักหนึ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสี่ฝักเนี่ย นะครับ ไม่ติด เขาฝ่อแล้วก็ลีบแล้วก็เหี่ยวไปเลยนะครับ สิ่งที่ผมจะสื่อคืออะไรครับ ถ้าเราไม่ผสมเกสรให้เขาฝักเขาจะฝ่อใช่หรือไม่นะฮะ ตอบนะครับ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เสมอไป บางทีเราปล่อยให้เขา ไปของเขาเองอ่ะไม่ต้องผสมเกสรน่ะเขาก็ติดได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมเจอนะครับก็คือ ฝักที่ผมผสม มักจะติดแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ฝักที่ไม่ได้ผสม มันไม่ค่อยติดอะ ถ้าผมปล่อยโดยไม่ได้ผสมเกสรน่ะ พูดตรงๆเลยนะครับ มันอาจจะติดหรือไม่ติด ห้าสิบห้าสิบ